เป็นไงบ้างครับ
หัวใจ ตอนนี้หัวใจเริ่มเต้นช้าละ
<laughs>
ใจเริ่มเต้น
จะตายแล้วเหรอหมอ
ไม่ใช่
ยังไงอะ
ไม่ใช่ พูดผิด
เอาหมอพูดผิดได้ไงอะหมอ
พูดผิด
หมอไม่ professional เลยอะ
มัน
เดี๋ยวผมฟ้องหมอนะ เอาหมอมานี่สิหมอ หมอเข้ามาตรงแสงหน่อย ผมถ่ายวิดีโอไม่ได้ อ่ะแล้วหมอหัวใจเต้นลงช้าทำไงอะครับหมอ ต้องยังไงต้องให้ยาฆ่าเห็บไหมหรือว่ายังไงครับ
ผมว่ามีเห็บเยอะหน่อยอ่ะ
มีเห็บเยอะ <laughs> โอ้โห มีเห็บมี
อยู่ในร่างกายมั้ง
แล้วมันคันไหมครับหมอ
เอ้ยไม่ใช่มีไวรัส
อ๋อ
เยอะหน่อย มีไวรัส10 อันอ่ะเอ้ย มีไวรัส
10 ตัว
เป็น50 ตัวเลยอ่ะ
โอ้โหแล้วมันทำให้คันไหมครับ
มันทำให้คันอ่ะ
เหรอครับ แล้วเห็บล่ะครับทำยังไงอะครับหมอ
เห็บ ปิด เห็บจับบัลละ
อ่ะช่วยจับหน่อยครับช่วยจับหน่อยจับให้หน่อยจับให้คนไข้หน่อย
ผมหมอเจ็บ หมอจับเห็บ
<laughs> หมอเจ็บ
ที่
หมอเจ็บจังวะ
เอ้ยไม่ใช่ พูดผิดไง
อ๋อ
หมอเจ็บจะแบบ
หมอจับเห็บหมอเจ็บจังวะ
หมอ จับเห็บแล้วก็ ใส่เครื่อง เอาเห็บมา
เครื่องอะไรครับ
ใส่เครื่องทำก็ทำเป็นน้ำไง
นะครับได้ดื่มไหมครับต้องดื่มไหมครับ
ทำเป็นน้ำกินน่ะ
แล้วครับโอ้โหน่ากินมากเลยหมอ หมอเจ็บจับหัดหมอจับเห็บ
น้ำธรรมดาแบบเนี้ยไม่ใช่น้ำเย็นนะ
อ๋อแล้วครับ
น้ำเย็นมันของเชื้อโรค
แล้วสีอะไรครับสีอะไรครับน้ำที่ทำออกมา
สีขาว
เหรอครับ
มันมีสีไงแล้วก็มาทาสีเป็นสีขาวแล้วก็
เข้ามาใกล้เลยครับผมไม่ค่อยได้ยินนะครับคุณหมอเข้ามาใกล้หน่อยดิ
ทำเป็นน้ำ
เออผมไม่ค่อยได้ยินเลยแล้วไงต่อครับ
หมอมันมีหมอ
อ๋อหมอไม่สามารถให้เห็นหน้าได้เนาะ
มีเครื่อง นั่นน่ะเครื่องฆ่าไวรัส ให้เป็นน้ำ
อืม บริสุทธิ์อ๋อน้ำเปล่าได้
เปล่า แบบเนี้ย
แล้วเราผสมน้ำแดงได้ไหมครับ ถ้าอยากให้มันหวานอ่ะ
ไม่ได้
<laughs> เหรอครับแล้วจะเอาน้ำไปทำอะไรเหรอครับหมอ
ก็น้ำกินไง
โอ้ครับโอ้ขอโทษครับหมอ
แต่ทาสี แบบนี้ก่อนไง
อ๋อครับ
ก็ทา มีสีพิเศษ
เหรอฮะเป็นพิเศษยังไงครับแบบ
สีพิเศษแบบ
พิเศษคือใส่เนื้อเยอะหรือว่าอะไรครับ
คือสีอันเนี้ย มันจะฆ่าไวรัส
เหรอครับแล้วฆ่าไวรัสนี่ มันจะมัน
ให้ไวรัสเป็นเม็ดเลือดขาวไงเม็ดเลือดขาวจะต่อสู้ไวรัส
อ๋อครับ อ๋อครับ แล้วให้ไวรัสมาเป็นเม็ดเลือดขาวแล้วเม็ดเลือดขาว ธรรมดาไม่งงเหรอครับเจอเม็ดเลือดขาวใหม่
ใช่
อ๋อครับโอ้ คุณหมอจบที่ไหนมาครับเนี่ย คุณหมอครับ คุณหมอครับคุณหมอเอาหูออกก่อนเลยครับคุณหมอไม่ได้ยินผมแล้วอะ คุณหมอ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
อ๋อทีละคนใช่ไหมครับ คุณหมอ <laughs> เจ็บจับหัด คุณหมอจับเห็ด คุณหมอครับ ทำไมคุณหมอตลกอย่างนี้ล่ะครับทุกวันเนี้ยฮะคุณหมอตลก <laughs> ทุกวันทุกวันเลยเนี่ย คุณหมอตลกไหมครับ
เสียงดัง
ได้ยังไงครับ
มันเม็ดเลือดขาวต่อสู้กับไวรัสนะ
เสียงยังไงครับต่อสู้เสียงยังไงกัน
ดุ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 
โอ้
ใจหมดเลย
เหรอครับ แล้วเม็ดเลือดดำนะครับ ทำอะไร
เป็นเรื่องราวระดับทั่วโลก
อ๋อแล้วเม็ดเลือดดำเสียงดังยังไงครับ แล้วเสียงไวรัสอะฮะเสียงไวรัส
ตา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 
อ๋อเอาแล้วเม็ดเลือดขาวแล้วเม็ดเลือดขาว แล้วเม็ดเลือดขาวทักทายกับไวรัสยังไงครับ
ไม่ได้ทายหรอก
ฆ่าเลยใช่ไหมครับ
ฆ่าเลย
โอ้ไม่พูดพร่ำทำเพลง
ฆ่าจนตายได้
ไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยเหรอครับ
ฆ่า ตอนไวรัสฆ่า ตอนเม็ดเลือดขาวฆ่าไวรัสกัดเชื้อโรค ทีเดียวนะมันตายเลย
โอเคครับ
มันไม่เกิดมาอีกละ
แบตเตอรี่ผมหมดแล้วครับเดี๋ยวยังไงหมอเดี๋ยวค่อยรักษาใหม่นะครับ ขอบคุณนะครับ
แบตเตอรี่ มันตอนนี้มันเติมเต็มละ
แบตเตอรี่ของโทรศัพท์อะครับ
อ๋อหมดแล้ว